ในตัวอย่างตอนที่ 104 ของสำนักถังเลิศภพจบแดน ฉากการปรากฏตัวของ Ma Xiaotao เพื่อต่อสู้กับ Huo Yuhao และ Huo Yuhao เริ่มใช้เวทมนต์แห่งการปลุกวิญญาณ และในที่สุด Ma Xiaotao ก็ฟื้นความจำได้ หลังจากที่ Huo Yuhao ช่วยเฟิ่งหลิงจากปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย จากนั้นเขาก็ได้เรียนรู้จากเฟิ่งหลิงว่าตัวประกันถูกกักขังไว้ที่ไหน Huo Yuhao รีบพาจีจือเฉินและเย่กูยี่ไปสืบสวนทันที Huo Yuhao เปิดใช้งานร่างวิญญาณของเขาอีกครั้ง และดำดิ่งลงไปในคูน้ำ แน่นอนว่าพวกเขาพบตัวประกันที่ถูกกักขังอยู่ และมีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจำนวนมากเฝ้าพวกเขาอยู่ในขณะนี้ Huo Yuhao ค้นพบ Ma Xiaotao โดยไม่คาดคิด ความประหลาดใจทำให้พลังวิญญาณของ Huo Yuhao รั่วไหลออกมา และถูกค้นพบโดยผู้อาวุโสของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นเขาเริ่มตามล่า Huo Yuhao ทันที และ Ma Xiaotao ได้ลงมือดำเนินการด้วยตัวเอง ในช่วงเวลาสำคัญนี้ Huo Yuhao ใช้พลังจิตของเขาเพื่อส่งข้อความถึง Ma Xiaotao เสียงร้องไห้ของน้องสาว การโจมตีของ Ma Xiaotao ได้หยุดนิ่ง และ Huo Yuhao ใช้โอกาสนี้หลบหนี หลังจากกลับไปที่โรงแรมแล้ว Huo Yuhao ก็บอกข่าวนี้กับสวีซานซือ ทั้งคู่ต่างก็ประหลาดใจ หลังจากผ่านไป 5 ปี Ma Xiaotao ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้ว และมีเค้าลางของความลึกลับในใบหน้าที่สวยงามของเธอ ซึ่งเกิดจากความมืด Ma Xiaotao ได้กลายเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์ที่ทรงพลังแล้ว และเธอก็กลายเป็นปรมาจารย์ของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกัน Ma Xiaotao ก็มาถึงถนนด้านนอกโรงแรมแล้ว นี่ก็เป็นความตั้งใจของ Huo Yuhao เช่นกัน Huo Yuhao กำลังจะปลุก Ma Xiaotao ที่นี่ เขาถูกพลังจิตของ Ma Xiaotao ล็อกไว้โดยเจตนาขณะหลบหนี ในขณะนี้ Huo Yuhao รีบวิ่งออกไปต่อสู้กับ Ma Xiaotao และเย่กูยี่ที่อยู่ด้านหลังก็ตกตะลึง นั่นคือปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ที่มีธาตุไฟขั้นสูงสุด เขาจะเป็นคู่ต่อสู้ของ Ma Xiaotao ได้อย่างไร ในขณะนี้ Huo Yuhao พยายามปลุก Ma Xiaotao ให้ตื่นขึ้นทันทีที่เห็นเธอ เขาบอก Ma Xiaotao ว่าเขาเป็นพี่ชายของเธอ และเขาก็เรียกหาพี่สาวของเขาอยู่เรื่อยๆ ในขณะที่เรียกหาเธอ มีเค้าลางของความศักดิ์สิทธิ์ในดวงตาของ Ma Xiaotao เธอดูเหมือนจะจำ Huo Yuhao ได้ แต่ในขณะนี้เปลวไฟสีแดงลุกโชนในดวงตาของ Ma Xiaotao ทำให้เธอเสียสติอีกครั้ง และโจมตี Huo Yuhao โดยตรง จากนั้นเธอก็เปิดใช้งานวิญญาณที่ 6 ฝนดาวตกพญาหงส์โจมตี Huo Yuhao แล้วเธอก็คว้า Huo Yuhao และต่อย Huo Yuhao อย่างรวดเร็ว ภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องของ Ma Xiaotao Huo Yuhao ทำได้แค่ป้องกันเท่านั้น จากนั้น Huo Yuhao ก็เปิดใช้งานจิตวิญญาณการต่อสู้ที่3ของเขาจิตวิญญาณแห่งความตายอันศักดิ์สิทธิ์ใช้เวทมนต์วิญญาณโดยตรงเพื่อชำระล้างทำให้ออร่าแห่งความมืดในร่างกายของเธออ่อนแอลงอย่างต่อเนื่องMa Xiaotao ค่อยๆฟื้นคืนสติแม้ว่าเธอจะไม่สามารถตื่นขึ้นได้อย่างสมบูรณ์อย่างน้อยเธอก็สามารถฟื้นความทรงจำบางส่วนในอดีตของเธอได้ภายใต้ผลการชำระล้างของเวทมนต์วิญญาณในที่สุดMa Xiaotao ก็ฟื้นคืนสติเธอจำ Huo Yuhao ได้หลังจากตื่นขึ้นMa Xiaotao ก็พบว่าในช่วงเวลา5ปีที่ผ่านมาเธออยู่ในอาการมึนงงเธอค่อยๆสงบลงในขณะที่กอด Huo Yuhao Huo Yuhao บอกกับMa Xiaotao ว่าเธอถูกปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจับตัวไปเขายังบอกMa Xiaotao ด้วยว่าเขามีวิธีขจัดไฟชั่วร้ายในร่างของMa Xiaotao แล้ว Huo Yuhao บอกMa Xiaotao ว่านี่คือเมืองแห่งแสงมันอันตรายมากเขาพักที่โรงแรมข้างๆและขอให้เธอมาหาเขาทุกเที่ยงคืนเขาจะช่วยเธอระงับไฟชั่วร้ายในร่างกายของเธอในขณะนี้ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้มาถึงแล้วMa Xiaotao พูดว่าเธอสามารถใช้พลังใจของเธอเพื่อต่อสู้กับวิญญาณชั่วร้ายในร่างกายของเธอได้ Huo Yuhao ควรออกไปจากที่นี่อย่างรวดเร็วหลังจากที่ Huo Yuhao กอดMa Xiaotao แน่นเขาก็กลับไปที่โรงแรมอย่างรวดเร็วขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ